นครธรรมาภิบาล ตระหง่านอยู่ภายใต้โดมแก้วขนาดยักษ์ โครงสร้างเมทัลลิกวาววับสะท้อนแสงอาทิตย์อันอึมครึม ที่ลอดผ่านม่านหมอกพิษภายนอก ราวกับอัญมณีล้ำค่า ท่ามกลางซากปรักหักพังของโลก ที่ถูกกลืนกินด้วยธรรมชาติอันบ้าคลั่ง ความสามัคคีคือชีวิต ความหลากหลายคือหายนะ เสียงกระซิบของกฎแห่งภาคี ดังก้องอยู่ในทุกอณูอากาศ ประชาชนดำเนินชีวิตภายใต้กรอบที่ถูกกำหนดอย่างเคร่งครัด ไหว้ผู้ที่สูงกว่าตามลำดับชั้น ราวกับหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมให้เชื่อฟัง วันนี้คือพิธีคัดสรรภาคี อิง เด็กสาววัย 18 ปี ผู้เติบโตในสถานเลี้ยงดูของรัฐ ภายใต้ภาคีผู้บำรุง ยืนอยู่หน้าเครื่องสแกนชีวภาพแห่งอนาคต หัวใจของเธอเต้นรัวระรัว กลองรบในอก ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบงันและศักดิ์สิทธิ์ แววตาฉงนสงสัยของเธอฉายประกายบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นๆ เธอไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเข้ากับภาคีใดเลย ไม่ใช่ผู้พิทักษ์ที่แข็งกร้าว ไม่ใช่ผู้สรรสร้างที่เฉียบคม ไม่ใช่ผู้บำรุงที่อ่อนโยน และก็ไม่ใช่ผู้ประสานที่คล่องแคล่ว ทันทีที่ผลสแกนปรากฏขึ้น หน้าจอฉายสัญลักษณ์สมรรถนะซ้อน ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามและเป็นภัยต่อระบบอย่างยิ่ง เธอคือผู้ไม่เข้าพวก โทษคือการปรับสถานะ หรือถูกส่งไปยังเขตอับปาง นอกโดมที่ไม่มีใครเคยกลับมา ทว่า อาจารย์อัครา หัวหน้าภาคีผู้สรรสร้าง ผู้บุกเบิกเทคโนโลยีคัดสรรสมรรถนะ ได้ยื่นข้อเสนอสุดท้าย เขาให้โอกาสเธอเข้ารับการทดสอบขั้นสูง ในโครงการลับสุดยอดของภาคีผู้สรรสร้าง โดยมีเงื่อนไขว่า เธอต้องเก็บความลับนี้ไว้ และหากล้มเหลว ชีวิตเธอจะถูกลบเลือนไปจากประวัติศาสตร์ อิงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรับข้อเสนอนั้น การฝึกฝนภายใต้การดูแลของอาจารย์อัครานั้น โหดร้ายเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ มันคือการจำลองสถานการณ์เอาชีวิตรอด ที่ท้าทายทั้งร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง ในโลกเสมือนจริงที่ถูกสร้างขึ้นอย่างสมจริง อิงต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก การเอาชีวิตรอดจากสภาพแวดล้อมที่จำลองมาจากโลกภายนอกที่เคยถูกทำลาย และต่อสู้กับความรู้สึกโดดเดี่ยวในตัวตนที่ไม่มีใครเข้าใจ การทดสอบเหล่านี้ใช้เทคโนโลยี VR ขั้นสูง ผสานกับข้อมูลระบบนิเวศจริง เพื่อวัดความสามารถในการปรับตัวและแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ระหว่างการฝึก อิงได้พบกับไทม์ วิศวกรหนุ่มอัจฉริยะจากภาคีผู้สรรสร้าง ซึ่งเคยเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของระบบอย่างแรงกล้า แต่เริ่มตั้งคำถามถึงความสมบูรณ์แบบที่ถูกนำเสนอ ไทม์กลายเป็นทั้งคู่แข่งและผู้ช่วยคนสำคัญ เขาช่วยอิงถอดรหัสข้อมูลลับที่เขาค้นพบระหว่างการทดสอบ ซึ่งเผยให้เห็นว่านครธรรมาภิบาลไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คิด ข้อมูลเกี่ยวกับเขตอับปาง และผู้ไม่ประสงค์ดี ล้วนถูกบิดเบือนและปกปิด ระบบประเมินสมรรถนะมีช่องโหว่และถูกควบคุมโดยกลุ่มคนบางกลุ่ม สัญญาณของเสียงกระซิบแห่งเขตอับปาง ที่เธอดักฟังได้ ชี้ให้เห็นถึงการกบฏใต้ดินที่กำลังก่อตัว ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเมื่อรัฐบาลใช้มาตรการเข้มงวดขึ้นในการควบคุมประชากร โดรนสอดแนมชีวภาพบินว่อนตรวจจับอารมณ์และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ในเทศกาลรื่นเริงแห่งความสามัคคี ที่เต็มไปด้วยแสงสีและเสียงดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ การสอดแนมและการล้างสมองก็ดำเนินไปอย่างแยบยล อิงเริ่มสงสัยในเจตนาของอาจารย์อัครา และพบว่าเขากำลังซ่อนความจริงเกี่ยวกับสมรรถนะซ้อนของเธอ รวมถึงต้นกำเนิดของระบบภาคีทั้งหมด เธอต้องพยายามทำความเข้าใจความสามารถที่แท้จริงของเธอ ไม่ใช่แค่เพื่อเอาชีวิตรอด แต่เพื่อปกป้องไทม์และคนอื่นที่เริ่มเห็นความผิดปกติของระบบ อิงค้นพบแผนการของภาคีผู้ชี้นำที่จะใช้เทคโนโลยีการควบคุมจิตใจแบบใหม่ ผ่านคลื่นสมองสังเคราะห์ เพื่อกำจัดผู้มีสมรรถนะซ้อน และควบคุมความคิดของประชาชนทั้งหมด ณ ห้องโถงแห่งปัญญา ใจกลางนครธรรมาภิบาล ระหว่างการถ่ายทอดสดพิธีประกาศความสำเร็จของเทคโนโลยีใหม่ อิงและไทม์แทรกแซงการถ่ายทอดสด พวกเขาเปิดเผยข้อมูลลับที่อาจารย์อัคราเก็บงำไว้ นั่นคือต้นกำเนิดที่แท้จริงของสมรรถนะซ้อน ซึ่งไม่ใช่ความผิดปกติ แต่เป็นวิวัฒนาการตามธรรมชาติของมนุษย์ที่ระบบพยายามกดทับ อาจารย์อัคราปรากฏตัว เขาเปิดเผยว่าตนเองคือผู้มีสมรรถนะซ้อนคนแรกที่รอดจากการถูกปรับสถานะ แต่ต้องทำงานภายใต้ภาคีผู้ชี้นำเพื่อรักษาชีวิต และหวังจะเปลี่ยนแปลงระบบจากภายใน เขาใช้อิงเป็นส่วนหนึ่งของแผนซ้อนแผนเพื่อเปิดเผยความจริงนี้ การปะทะกันอย่างดุเดือด ระหว่างกลุ่มผู้พิทักษ์ของรัฐบาลที่สวมชุดเกราะชีวกล กับผู้ที่เริ่มตื่นตัว และสมาชิกกลุ่มเสียงกระซิบก็อุบัติขึ้น อิงใช้สมรรถนะที่หลากหลายของเธอในการต่อสู้ เอาชีวิตรอดและหลบหนี เธอเผชิญหน้ากับหัวหน้าภาคีผู้ชี้นำผู้เปิดเผยว่าระบบภาคีไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสามัคคี แต่เพื่อรักษาอำนาจของชนชั้นปกครอง ที่หวาดกลัวความหลากหลาย และพลังที่ไม่อาจควบคุมได้ของมนุษย์ อาจารย์อัคราเสียสละตนเองเพื่อปกป้องอิงทำให้เธอสามารถส่งสัญญาณความจริงออกไปยังเครือข่ายนอกโดมได้สำเร็จ ด้วยการเข้ารหัสผ่านคลื่นความถี่โบราณ ที่ระบบไม่สามารถดักจับได้ ความจริงเรื่องสมรรถนะซ้อน และการหลอกลวงของรัฐบาลถูกเผยแพร่ออกไป ทำให้เกิดความปั่นป่วน และปลุกเสียงจิตสำนึกของผู้คนทั่วทั้งนครธรรมาภิบาล นครธรรมาภิบาลเข้าสู่ความโกลาหล ความเชื่อมั่นในระบบพังทลายลง ประชาชนแตกเป็นสองฝ่าย อิงและไทม์กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติ พวกเขาต้องหลบหนีการตามล่าอย่างหนัก โดยได้รับการช่วยเหลือจากสมาชิกกลุ่มเสียงกระซิบที่แผงตัวอยู่ตามที่ต่างๆ การเดินทางนำพวกเขาไปยังเขตอับปาง นอกโดม สถานที่ที่ถูกเล่าว่าเป็นดินแดนรกร้าง แต่กลับพบว่ามีชุมชนลับๆของผู้รอดชีวิต และผู้ถูกขับไล่ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมของไทยไว้อย่างอิสระ พวกเขายึดมั่นในวิถีแห่งพอเพียง และปรัชญาธรรมชาติ มีพิธีกรรมผูกเสี่ยว หรือการสาบานเป็นมิตรแท้ ที่เป็นการแสดงความไว้วางใจและผูกพันกันในยามยากลำบาก ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการจัดสรรตามภาคีในนครธรรมาภิบาล อิงและไทม์ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ลืมเลือน และความจริงที่มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ โดยไม่จำเป็นต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวด อิงเริ่มรวบรวมผู้คนที่มีสมรรถนะซ้อนคนอื่น ๆ ที่รอดชีวิต และฝึกฝนให้พวกเขาใช้ความสามารถพิเศษของตนเอง เพื่อรับมือกับระบบที่ยังคงพยายามจะตามล่าและปราบปราม นครธรรมาภิบาลยังคงอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลง แต่ผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงอำนาจ และมองหาทางเลือกใหม่ อิงไม่ได้ตั้งใจจะล้มล้างระบบทั้งหมดในทันที แต่เธอตั้งเป้าหมายที่จะเปิดเผยความจริง และสร้างทางเลือกที่แท้จริงให้แก่ผู้คน อิงและไทม์ซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้นำที่ได้รับความเคารพ ได้เริ่มวางรากฐานของสังคมที่ยอมรับความหลากหลายและอิสระในการเลือก โดยไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องเป็นเหมือนกัน แต่ส่งเสริมให้แต่ละคนได้ค้นพบและใช้ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ สังคมใหม่นี้ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทาย แต่มีรากฐานมาจากความเข้าใจและความร่วมมือ นวนิยายจบลงด้วยภาพของอิง ที่มองดูนครธรรมาภิบาลจากระยะไกล เมืองที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของการควบคุม บัดนี้เริ่มมีรอยร้าวแห่งความเปลี่ยนแปลงปรากฏขึ้น แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมา ผู้คนกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความแตกต่าง อิงไม่ได้เพียงแต่ผู้รอดชีวิต แต่เป็นผู้จุดประกายแห่งความหวัง ผู้ที่ทำให้เห็นว่ามนุษย์มีศักยภาพที่จะสร้างสรรค์อนาคตที่ดียิ่งขึ้นได้ เมื่อปราศจากกรอบและข้อจำกัด เธอหยิบสร้อยคอมือเก่าแก่ ที่มีต่างหูเป็นสัญลักษณ์ดอกบัว ซึ่งเป็นของขวัญจากอาจารย์อัครา ดอกบัวที่แม้จะเติบโตในโคลนตม แต่ก็ชูช่ออย่างบริสุทธิ์และงดงาม เป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่ผลิบานขึ้นมาจากความมืดมิด